ครับสวัสดีครับวันนี้เรามา ร่วมงานวันครูนะครับวันครูจังหวัดบุรีรัมย์ในหอประชุมวิชาประสาทนะครับ
แอบถ่ายกับคนหล่อตัวเมื่อกี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอ้อครับ ครับผม คุณครูนะครับร่วมงานวันครูนะครับกำลังตอนนี้ครูกำลังถ่ายรูปกัน ในมุมต่างๆ นะครับ ครับ ถ่ายรูปในมุมต่างๆนะครับ
1 2 3ครับ1 2 3
รูปนี้เป็นครูในมุมต่างๆนะครับถ่ายรูป นะอันนี้จะรวมทั้งคณะครูทั้ง ประถม และมัธยมนะครับตอนนี้ถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะ ชมคณะครูมุมต่างๆนะครับ
วันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2567 ณ หอประชุม
ตอนนี้ก็จะมีคุณครู
วิชาการประสาทมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
รายงานตัวรับรางวัลนะครับตรงนี้ด้าน
ขออนุญาตนำเรียนทุกท่านเรียนกำหนดการนะครับ
ในนะครับ
กำหนดการในช่วงเช้านะครับท่าน เริ่มตั้งแต่เวลา 7:30 น.เป็นต้นไปนะครับให้ทางโรงเรียน
ด้านนี้ก็จะเป็น
รายงานตัว
ผู้ที่มาลงชื่อรับรางวัลนะครับ
นะครับ รายงานตัวผู้เข้ารับรางวัลต่างๆนะครับบริเวณด้านหน้าหอประชุม เวลา 9 นาฬิกาครูอาวุโสและแขกผู้มีเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ร่วมทุกท่านนะครับ
นะครับผู้ที่ลงชื่อรับรางวัลนะครับ
ได้ไป ใช้ความบริษัทครู
ก็กำลังจะลงนามถวายพระพรนะครับ
ในการของวิชาการ แล้วเราก็ จะเริ่มพิธีการ ในเวลาประมาณ 9:30 น.ครับ
ด้านนี้ นะผู้ที่จะรับรางวัลก็จะ ได้จัดดอกไม้นะครับ บรรยากาศ ท่านผู้ในการสำนักเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์นะครับ
ในขณะนี้วงออเคสตราจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้ เริ่มบรรเลงแล้วนะคะ
ขอบคุณครับพอครับ
ซึ่งจะเป็นการบรรเลงดนตรีสลับกับวงดนตรีไทยนะคะต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัย
เนื่องในโอกาสวันครู ครั้งที่ 68 พุทธศักราช 2567 วันที่ 16 มกราคม 2567 ในโอกาสวันครู วันที่ 16 มกราคม 2567 ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั่วประเทศทุกท่าน ครูเป็นผู้ที่สร้างคุณูปการอเนกอนันต์แก่การศึกษาของชาติ และมีส่วนสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ ให้เป็นกำลังคนคุณภาพและมีคุณธรรม ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างความเจริญก้าวหน้าอย่างมั่นคงให้แก่ชาติบ้านเมือง วันครูจึงเป็นวาระที่ศิษย์ทุกคนจะได้ระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์และแสดงความกตเวทิตา แก่ครูผู้มีพระคุณ รวมทั้ง ร่วมยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้ประกอบคุณงามความดี อันเป็นคุณประโยชน์ต่อการศึกษาของชาติ ในปีพุทธศักราช 2567 ผมได้มอบคำขวัญว่า ครูวางฐานคิด ส่งเสริมศิษย์สร้างสรรค์ เพื่อแสดงให้เห็นว่าการเป็นครูไม่ใช่แค่การสอนให้รู้หนังสือ และไม่ใช่เป็นผู้ให้ความรู้ที่ปรากฏอยู่ใน ครูจะถ่ายทอดให้เห็นแก่ศิษย์คือ วิธีคิด และวิธีจัดการกับชุดข้อมูล ระเบียบวิธีคิดที่ดีนั้น จะเติบโตเป็นคนที่มีความสามารถในการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเองอย่างมีคุณภาพ และมีความรู้รอบในทุกๆด้าน รวมทั้งมีทักษะชีวิต และทักษะที่จำเป็นในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะส่งผลการเรียนรู้ความคิด และพัฒนาต่อยอดผนวกกับความคิดสร้างสรรค์ ทั้งสองอย่างนี้ ก็คือหัวใจของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ซึ่งเป็นบทบาทของครูและนั่นคือความหมายของคำว่าการศึกษาที่แท้จริง เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 68 พุทธศักราช 2567 ผมขอนบนอบกตเวทิตาคุณระลึกถึงพระคุณครูที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้แก่ศิษย์ และขอแสดงมุทิตาจิตแก่ครูอาวุโส ครูที่ประกอบคุณงามความดีทุกท่าน พร้อมกันนี้ ผมขออวยพรให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ประสบแต่ความสุข มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และมีความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหมายทุกประการ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี
เจ ราจาริยา โหนติ รา นุสาสตา ข้าขอ ประนมกราบพระพุทธ อภิวาทนา การ กราบคุณ อดุล คุรุประทาน ยิตาเธอ ทวีสัน สิ่งสม อุดม คติประพฤติ นาระยึด พระของทาน ครูชี วิธี ทุสาอนันต์ อนุสารพาสอน สุขสิ่งให้เลืองและเรื่องปริวิชา นาตการสถา วร ท่านแจ้งแสดงนิติบวร ดานุยนต์อยู่บนศาล โอบเอื้อ และเจือ คุณวิจิตร พระมุสิทธิ์นิรันดร์การ ไป เบื่อก็เพื่อ ดารุณชา ลูกฉลาดราสาสัน บาปบุญ ต่อตุน ภาระทะแล ธุระแก งประจักษ์พรัน เพื่อสิทธิสาริต ขติสรัง มาเถิดพระลุงธรรม ปวงภา ดารา มีกาสิทธิ สาย กิจ ระลึกธรรม ด้วยสัตสะพัก กามละนัง อนุสรณ์พระเลี้ยงบุญ โปรดอวยสุพิษ ภาระอเนก อดิเรกเพราะแรงบุญ ส่งเสริมเฉลิมพาหุลสุน ทารสิทธิเสมอเทิน ปัญญาวุฒิ กะเรเต เต ทินโน วาเท นามามิหัง
กราบขอบพระคุณค่ะ และในลำดับต่อไปนี้กราบเรียนเชิญท่านกฤษละมุนมอน
ท่านผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา คณาจารย์และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน โปรดกล่าวคำปฏิญาณตนเนื่องในวันครู ครั้งที่ 68 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ตามข้าพเจ้าดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
นายกฤษ ละมุนมร
นายสวัสดิ์บุรีรัมย์
ผู้แทนครู
ครู
ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารการศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่มาร่วมชุมนุมอยู่ณหอประชุมแห่งนี้ ขอน้อมจิตอธิษฐาน ถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
จักบำเพ็ญตน
จักบำเพ็ญตน
ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี
ตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมความดี
ให้สมกับได้ชื่อว่าครู
ให้สมกับได้ชื่อว่าครู
ข้อสอง ข้าพระพุทธเจ้า จักอุทิศตน ตั้งใจสั่งสอน และอบรมศิษย์ ให้เป็นพลเมืองดี เพื่อเป็นพลังพัฒนาประเทศชาติ ข้อ 3 ข้าพระพุทธเจ้า จักรักษาชื่อเสียงเกียรติยศ ของคณะครู บำเพ็ญตนเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นประโยชน์แก่สังคม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ท่านผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา คณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน อันเนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ 68 พุทธศักราช 2567 ได้เวียนมาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง เพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ที่กรุณาอบรมสั่งสอนศิษย์ ให้เจริญงอกงาม สมความภาคภูมิใจ ขอเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่ง1 นาทีขอเชิญครับ ขอบคุณครับ
สุดซาบซึ้งอบอุ่นและงดงามค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ และลำดับต่อไปนี้ คุณครูอาวุโส กราบเรียนเชิญท่านสุธรรมเต็มพร้อมอดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 1ค่ะ และกราบเรียนเชิญท่านทองดีอาจทวีกุลผู้อำนวยการโรงเรียนไตรมิตรวิทยาคารค่ะ เป็นผู้แทนของคณะศิษย์ค่ะ คุณครูผู้มีเมตตาธรรม เพราะเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ความหมายของคำว่าความเมตตากรุณา คุณครูความหมายของคำว่าสร้างคนสร้างชาติ คุณครูคือความหมายของคำว่าความสำเร็จ ของทุกๆคน โดยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังและปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง นั่นคือ ขอบพระคุณค่ะ และลำดับต่อไปนี้ คุณครูอาวุโส ผู้เป็นแบบอย่างทุกอย่างทุกวาระสมัยลำดับนี้กราบเรียนเชิญท่านธีระบุญศักดาภรณ์อดีตรองศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คุณครูอาวุโสผู้เป็นต้นแบบ ในทุกโอกาสทุกกาลสมัยและโอกาสนี้ค่ะ กราบเรียนเชิญท่านดร.สัมมนาการบุญเรืองท่านศึกษาธิการ ของ ความ ที่มิได้จำกัดด้วยวันเวลา เพราะเมตตาธรรมค้ำจุนโลก ความหมายแห่งวิชาชีพครู คือความรักความผูกพันคือการเกื้อกูล โดยปราศจากเส้นแบ่งของเวลา กราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะท่านจะได้นำครูอาวุโสเข้าสู่ที่นั่ง ด้วยความอบอุ่นด้วยความกรุณากราบขอบพระคุณค่ะ และคุณครูอาวุโสซึ่งในลำดับนี้ กราบเรียนเชิญว่าที่พันตรีสุพจน์ธนานุกูลอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบุรีรัมย์วิทยาคมค่ะ ความนุ่มนวลความเรียบง่าย และกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสัญญาบุญยพงศ์กุลผู้อำนวยการโรงเรียนบัวหลวง วิทยาคมค่ะ เป็นผู้แทนของคณะลูกศิษย์ค่ะท่านผู้อำนวยการสัญญาบุญยพงศ์กุลผู้อำนวยการโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม เป็นผู้แทนของคณะลูกศิษย์ค่ะ ชื่นใจปลาบปลื้มกับทุกการก้าวเดิน นั่นคือความหมายของวิชาชีพครู การเชิดชู คนรุ่นหลังให้โตอย่างงดงาม ด้วยความรักด้วยความอบอุ่น
พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย
ศรัทธาไม่เคยหน่ายหนี คนดีไม่มีวันตาย ชื่นใจนะคะชื่นใจ วิชาชีพที่สง่างาม องอาจและทรนงในความดี
โรงเรียนเขตการทางสงเคราะห์ 5 ไกลขามสิทธิศิลป์ รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเปกอวอร์ด 2564 ระดับชาติ โรงเรียนตาจงวิทยาสรรค์สำนักงานเขตพื้นที่ นายสัญญาบุญยพงศ์พิกุลผู้อำนวยการโรงเรียนบัวหลวงวิทยาคม ครูโรงเรียนถนนหักพิทยาคม โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม นางสาวสุมา ว่าที่ โรงเรียนร่อนทองพิทยาคม คณินอาโยวงศ์เจ้าหน้าที่ลูกเสือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ยะทิ้งแสนครูโรงเรียนรมบุรีวิทยาคมราชมังคลาภิเษก ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ อวอร์ดระดับชาติครั้งที่ 11 นางสิริวรรณ นนตานอกครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์ นายสุรศักดิ์ประเสริฐสวัสดิ์ ลูกจ้างศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์ นักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด เรียนบุรีรัมย์พิทยาคม นางนิตยาวงช่างครูโรงเรียนบุรีรัมย์พิทยาคม การขับเคลื่อนนโยบายการสร้างโอกาสการความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย 166 สิบตำรวจเอกยันยงศิลาชัยผู้อำนวยการโรงเรียนเสนสิริอนุสรณ์ รับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติจารึกพระนามาภิไธยย่อสทรในจังหวัด เลยมณีครูโรงเรียนเขตการทางสงเคราะห์5ไทยคลามสิทธิศิลป์นายวิสรุตปทุมตรีครูโรงเรียนบ้านหนองหมี รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเพื่อรับรางวัลครุสภาในจังหวัดบุรีรัมย์ปี 2566 นายสัพพสิริชาว นางสาวพิริยาเอกวิเศษศึกษานิเทศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ นาง ชัยวิทยา นายชัยวัฒน์อาสานอกครูโรงเรียนบ้านโคกกุง นางกัญญนัท ยืนประโคนครูโรงเรียนประโคนชัยวิทยา รางวัลครูผู้สอนดีเด่นในจังหวัดบุรีรัมย์ประจำปี 2566 นางกัญญนัทยืนประโคนครูโรงเรียนประโคนชัยวิทยา โรงเรียนวัดหนองเก้า นางสาวมณฑาทิพย์นามนุครูโรงเรียนบ้านป่าไม้สหกรณ์ นางสาวชนฤดีศักดิ์โสภาสกุลครูโรงเรียนบ้านป่าไม้สหกรณ์ นางสาวสุภาพรศิลากุลครูวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์
ได้เลย
รางวัลพฤหัสบดีประจำปี 2566 โรงเรียน โรงบุรีวิทยาคมรัชมังคลาภิเษก
หยุดอ่านก่อน ไม่ดูไม่หยุดอ่านกันนะ หยุดก่อน
นายบุญชัยโชยรำรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ นางสาวกนกการชวีวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยมใหญ่ นางจุติมาพรเชียงกาศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1นางสาวพัชราพรหานหิรัญโรจน์ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายชัยวัฒน์อาสานอกครูโรงเรียนบ้านโคกบุง รางวัลโครงงานคุณธรรม ปีที่ 17 นายสาครเปลี่ยนรำผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านหนองตะลุมปุก วันเปลี่ยนรำครูโรงเรียนวัดบ้านหนองตะลุมปุก แจ่มประโคนครูโรงเรียนวัดบ้านหนองตะลุมปุก รางวัลศิลปะ ปีการศึกษา 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือณจังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวสุภัทธิดาปะสันตา ครู นางสาวหนึ่งฤทัยประยงรำครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์ บัวแย้มครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์ ประกวดคลิปประชาสัมพันธ์ระดับภูมิภาคสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโรงเรียนเสนสิริอนุสรณ์ นายภาพกรศรียางครูโรงเรียนเสนสิริอนุสรณ์ แสงแก้วครูโรงเรียนเสนสิริอนุสรณ์ รางวัล ด้านการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อการพัฒนาการศึกษา ลาขุมเหล็กโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราชรุณวิทยา นางนงนุชสิริวาทโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราช นางสุนันทาอุ่มสุข ครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราชนรุณวิทยา ทองครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราชนรุณวิทยา นางสาว สุดาทิพย์ตราชูครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราชนรุณวิทยา ครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราชนรุณวิทยา
รางวัลผู้เสียสละอุทิศตน ขออภัยค่ะ ค่ะ รางวัลผู้เสียสละอุทิศตนและทำคุณประโยชน์อย่างยิ่งให้แก่จังหวัดบุรีรัมย์ นางจารุณีโอรสรำข้าราชการบำนาญ นายการชนก ประโลมรำค่ะ
กำลังใจให้แก่กัน แล้วในอีกช่วงครู่นะคะอีกซีนหนึ่งท่านผู้ว่าจะกรุณา ยืนเพื่อที่จะบันทึกภาพร่วมกับพี่น้องทุกท่านค่ะ ขออนุญาตค่ะ อาหนุ่มสาวเชิญเลยเชิญค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ และโอกาสนี้ค่ะกำลังใจเรียบง่ายและอบอุ่นท่านผู้ว่าขาขออนุญาตเรียนเชิญยืนด้านล่างเพื่อให้ช่างภาพอยู่ด้านบนค่ะ เสียงปรบมือดังๆค่ะ ขออนุญาต